ขั้นตอนการฝึกซ้อมและรับปริญญาบัตรพิธีประสาทปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีบัณฑิตรายงานตัวที่อาคาร สิบเอ็ด ชั้น หนึ่ง โซน สี่ พร้อมแสดงผลการตรวจ เอ ที เค ที่มีผลเป็นลบ และหลังจากการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัณฑิตลำดับที่ หนึ่งถึงหกร้อย ให้ไปตั้งแถวรอที่อาคาร สิบเอ็ด ชั้น หนึ่ง โซน A ส่วนบัณฑิตลำดับที่ หกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย ให้ขึ้นไปนั่งรอที่อาคาร สิบเอ็ด ชั้น สาม และชั้น สี่ ตามลำดับหมายเลขที่ระบุ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา บัณฑิตตั้งแถวและเดินแถวเข้าห้องพิธีลำดับที่ หนึ่งถึงหกร้อย เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที บัณฑิตลำดับที่ หนึ่งถึงหกร้อย ฝึกซ้อมรับปริญญาบัตร และเมื่อฝึกซ้อมเสร็จให้พักรับประทานอาหาร และเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บัณฑิตรายงานตัวเพื่อเข้ารับปริญญาบัตร ณ อาคาร สิบเอ็ด ชั้น หนึ่ง โซน สี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา บัณฑิตลำดับที่ หกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย เดินแถวไปยังห้องพิธี และฝึกซ้อมรับปริญญาบัตร เมื่อฝึกซ้อมเสร็จพักรับประทานอาหาร และเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ให้บัณฑิตรายงานตัวเพื่อเข้ารับปริญญาบัตร ณ อาคาร สิบเอ็ด ชั้น หนึ่ง โซน สี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกา ให้บัณฑิตลำดับที่ หนึ่งถึงหกร้อย เดินแถวไปยังห้องพิธี เพื่อเข้ารับปริญญาบัตร และให้บัณฑิตลำดับที่ หกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย เดินแถวไปนั่งรอ สาม จุด จุดที่ หนึ่ง นั่งรอหน้าลิฟต์ ชั้น หก อาคาร หนึ่ง จุดที่ สอง นั่งรอที่ชั้น แอล อาคาร หนึ่ง จุดที่ สาม นั่งรอที่อาคาร สิบเอ็ด ตามห้องที่ระบุ บัณฑิตลำดับที่ หนึ่งถึงหกร้อย และลำดับที่ หกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมื่อรับปริญญาบัตรเสร็จแล้ว ให้เดินออกจากห้องพิธีตามลำดับ ขอให้บัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อความรวดเร็ว เป็นระเบียบ เรียบร้อย สวยงาม